บ่ใช่บ่ วาสนา คือเฮ็ดคักแท้น่ะ <laughs> ทุจ้าแล้ว ทุจ้าได้ค่ะ โอ้ แข้วมันเริ่มสิออก เฮ้ย กินคักแท้น่ะ แม่จอยเฮ็ดให้กับป้าคักกะลี เออ ไปแบ่งพ่อตู้กินไป ให้พ่อตู้เด้ พ่อตู้เด้ แบ่งพ่อตู้กินด้วยค่ะ ใช่อีหล่าทุจ้า หรอบ่ สบายดีป้าลุงเด้อ จ๊ะเอ๋ อากินนะ เดี๋ยวหาเลย เดี๋ยวหาแม่จอยหั้นนะ ใช่ลูก ใช่ แม่จอยหนีป้าเลย ว่าดอก ก็กินหน่อไม้กัน ไปให้ประตู แม่ตู้กินน้ำไป <laughs> ให้ประตูกินน้ำไปลูกไป ให้ประตูกินน้ำดู ให้ประตูกินน้ำเด้อ อ่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าดีกว่า ให้แท้
ทุจ้าบ่ดีติ จะให้ก็ให้
ฮัลโหล ทุจ้า ทุจ้า มากิน ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้างาม ทุจ้างามๆ ติ หืม หอมเนาะ หน่อไม้ต้มใหม่เชียว เอ้า ต้มบัวบัวเมื่อคืน เอา ให้ไปปั่นพ่อบุญกินไป ให้พ่อกินไปครึ่งหนึ่งเด้อ อมแล้วก็ให้พ่อกินเด้อ ให้พ่อบุญเด้อ หอมบ่ลูก บ่ขี้เดียดนะหลานนี่เนาะ แม่อันนี้ก็นั่งคงงกอยู่นี่ เอ๊ะ ไปแบ่งประตูกินไปใช่ไหม มึงแน่แม่จอยหาแต่ขนมให้ประตูกินนะ ไป ไปเอาไว้ ไปแล้ว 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 ไปให้แม่ตู้เฮ็ดให้กินไว้ ตู้มาหาหลานแต่เช้าดิ ตั้งมาหาหลานนี่บ่ด้วยว่าสิไปไส
ตั้งว่ามาสั่งยาไปที่
เออ ให้ประตูแน่มึงแน่ แม่ตู้ไปซักยาบ่ เป็นหยัง
มาอันถือเงินมาแล้ว มาซักกับหาพงได้นะ
อยู่เฮือนนี่บ่ อยู่เฮือนนี่
มีแล้ว มีก็มีแล้ว มันจะมีได้เงินบ่มีเนาะ
ถือชำนี่แล้วบ่เท่านี้ดิ ซักยาเป็นหยัง เจ็บหัวเข่าค่ะ <laughs> ไป <laughs> กินแน่ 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 แม่จอยเฮ็ดปอกให้คักกะลี ให้อากินน้ำบ่นี่ อากินบ่นี่ อากินบ่นี่ บ่ไป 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 ไปหาประตูผู้ เอาหน่อไม้ไปให้ประตูกินนะ ไป เอาหน่อไม้ให้ประตูไว้อะ บ่เล่นได้ อะไรนี่ มึงเนี่ยลมพัดอ่ะ ลมพัดอ่ะ ลมพัดผมนั่น เอ๊ะ ตึ๊ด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  ไม่จอยเอาให้ก็ได้
เอาไปใช่นี่นะ ฮะ
ไปเด้อ เด่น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  ไล่มันก่อนนะ ไล่เหยียบมันก่อนนี่นะหน่อย เอา หืม ไป หาพี่โลเหรอ ฮัลโหล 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 น้องหน่อไม้ไอ้นี่กะ น้องหน่อไม้แทนได้วิวอ่ะ หืม ฮะ
กินเนาะ
แซ่บบ่ลูก หวานจับดี กินยอดหนึ่งก็บ่เบิด เป็นหยังมันหยาบ <laughs> เฮ็ดน้ำพริกกะปิกิน ให้อากินได้นี่ หืม ไปให้บักต้น บ่อานั่งบ่ เอาเนาะ
ดีๆ ลูก นั่งดี
ๆ อยากนั่งนี่บ่ หืม คักบ่ คักบ่
ลงไปนอนอยู่ห้องหมอ
ไผ
คุณหมอ
ไผ
หมอจืด
เป็นหยังน่ะ
หมอเลือดออก
เออ ตาย่านแท้ เอ๊ะ ปลุกปลุก ยุงกัดเป็นตาย่านแน่เนาะ ถ้าอยู่ใกล้กันนะ มันกัดผู้นี้แล้วมันก็มากัดผู้นี้ ไก่บักโจน เอา มัมมัมมา มา ป้อนอาแน่ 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 อย่ามาดึงคอกันนะ <laughs> แต่เลยชีวิตแต่ว่าชีวิตดึงข้อกัน เอา ตั้งไข่เด้อ ตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กิน
จิ นั่งทุจ้าดีๆ
บ่นั่งนะ เอา จะไปปีนมัน ถ้าบ่นั่งก็ได้ บ่นั่ง เอียง เอียง เอียงลูกสีชมพูนะ หืม ยังมีคักแท้ แก้ววายบ่ หืม แก้ววายจ้ะบ่ ใช้ไอ้ซื้อแก้ววายมาให้จอน หืม ดอกเห็ดบ่ เดี๋ยวว่าแก้ววาย เออ อะเจ้า ใครสิติดนี่ ใครสิติดที่นอนเขาน่ะ นอน ดึม บ่ย่านบ่ อันขี้ไคติดที่นอนไอ้พานี่ ฮะ ขี้ไคสิหล่นใส่ที่นอนเขานั่น <laughs> เฮ้อ เฮ้อ บ่ หืม นี่เต้นเลย เต้นเลย ไก่บักโจน เฮ็ดแดนปลุกอีหลานะ ผัดบ่มักเนาะ แบบสิผัดเนาะ บ่มักแบบสิ ซื้อมาบ่
มันเป็นดอกเห็ด
อ๋อ มันทุบได้
มันสินั่น
มันทุบได้
จิ้มแข่วนะ เจ็บเด้ออาเอ้ย เลี้ยงตีนนานนะ
เฮ้ย โอ้ แหมก็หันหาซื้อเขาไม่ได้
อ่ะ ทุจ้า ทุจ้า งามๆ ทุจ้า สบาย
มาจากดอกเห็ด ดอกเห็ด
ป้าลุง
อ่ะ เห็ดเด้อ เห็ดขึ้นมาจอยเด้อ
ทุจ้า ทุจ้า จังสิ สบายดี เชิญว่าป้าผู้อยากเห็ดนะ
เห็ดอยากนอนเด้อติ สีหูสีตาแล้ว
มึงไม่ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ ตบมือก็ได้ อ่ะ ตบมือ อ่ะ ตบมือ
เอาไปแกงไง อ่ะ อยากกินนี่
แกงเห็ดให้อายกินไป
แกงเห็ดเด้อ
เห็ดยัง
ช่างเด้
เห็ดปวกก็นั่น
นั่น แม่จ้อยก็เฮ็ดเป็นคือกัน
เฮ็ดแต่โตเลย
โอ้ยโตมันสิจิ้ม มันสิจิ้มเจ้านี่ เมื่อไหร่จะกินอีกเนาะ
เห็นอะไรดี
โอ้ย แม่แพง แม่แพง
เอา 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 หน่อไม้อีหล่านี่ เอา เอา เอา
น่ะ ยังอยู่พุ่นน่ะ เอา
เฮ้ย ขี้เดียดเด้ ซำนี้ก็หายหมู่
งอกแบบที่เพิ่น
งอก ปะที่เพิ่นน่าเฮ็ดดึกถิ่มแล้วก็จักตีนไปเจ้าพี่ช้าง ห่าน หาย ฮะ แม่จ้อยกินเบิดแล้ว แม่จ้อยกินเบิดแล้วเด้
แซ่บแท้ลูก ดึกถิ่มนี่ดึกเกลือลูกนี่
เห็นก็เฮ็ดได้
บ่ แม่บ่แกะแล้ว พอแล้ว อ่ะ ตำกับใบขิงนะ อ้วน ใบขิงขังน่ะ กะตำมื้อน่ะแซ่บอยู่
ตำพอดีกินนะเนาะ
คะแนนจะตำลายเลย ใบขิงขังพวกโหระพา
เออ แม่ไปขังไว้ห้องเฮ้ย
โอ้ย ไปให้ ไปให้กำแพงของแม่
เฮ็ดสีหูสีตา
อยากหลับอยากนอน คือนี่จะเจ็บหัวรถพ่อเพิ่นเอารถ จะเคาะอีช่างช่าง
ว่าพากันเฮ็ดหยังก็พอเจ้านะฮะ ดีแล้วบ่พากันลุกมาเต้นเนาะ ว่า หืม
อีกพักหนึ่งคือว่าอุ้ม ได้ยินมาแบบ
ว่า
อ่ะ ไฟ อ่ะ ไฟก็ไม่จอด อ่ะ ไฟ ไฟ อ่ะ ไฟ มาแม่ตีเลยดิ แม่ตีเลยดิ ดื้อแท้นี่
นั่น นั่น
น่ามีดื้อดีเนาะ
มาใส่มา มาเอามา หาอุ้มบ่ แกะบ่ สิแกะบ่นะ
บ่แกะก็อย่าลูก บ่ไปสิเจ็บ
สิแกะหน่อไม้บ่นะ ผลงานในมือเพิ่นนะ
แกะเป็นก็เก่งนะ
อีมือ มือใหญ่เอ้ย เสมอกันคือกันกับน้ำผิงนะเพิ่นนะ นิ้วมือมันนะเห็นบ่ อ้วนๆ เฮ็ดอันสม่ำเสมอ กินแน่ กินแน่ มา เอามาให้อากินแน่ อากินแน่ อากินแน่
ตัวที่มันเป็นตัวโตดมันน่ะเนาะ
อันที่อันพ่นเขา
กำลังสิงูเป็น
ให้อากินว่าวันนี้นะ
อ่อน
ให้อากินว่าวันนี้นะ คักแท้เฮ้ย ฮะ
เออ ระวังล้มลูก
เก้าอี้ปีนได้
ก้นลงไปนั่งยังคือเปียกหา นั่งน้ำบ่
ตรุนั่งหน่อไม้ละ หา หา <laughs> วัดแนวเห็ดแหละ หน้าจิ้มมันก็ไล่ตีนแม่นง่ายอีกแล้ว
เบิ่งยับมาอีก แต่ไม่ติดปุ๊บ
แล้วผากโป๊กนี่ก็ไล่ตีนแม่นง่ายอีกแหละ เฮือนชานนี่ก็โทษมันอีกแหละ
นั่งดีๆ เบิ่ง
อ่ะ ทุจ้า นั่งทุจ้าดู กินข้าวแล้วมื้อนี้ หลายกินข้าวแล้ว
กินแล้วกับหมูทอด
เต้นเลยช่างเด
อยู่นั่งแล้วนี่ นั่งอย่าแข้ง ให้ชินั่งอันนี้
ให้ ให้ ยัง ยัง ไม่จ้อยนะ
เฮ้ย หลานนี่เต้นเลย
หลานมีตู้อ่ะฮะ หลานมีตู้เอ้ยว่ะ
หลานนี่เต้นเลย
หลานนี่ตู้เต้นนี่อ่ะ ให้ในหนึ่งกูได้เอ้นี่ หลานตู้เต้นนี่ เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่ เฮ้ย หลานตู้เต้นนี่ ยังอ่ะนะ ตกลงสิเข้าทางใดมัน ฮะ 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 เฮ้ย
เบิ่งแม่ออกให้นั่ง อ่ะ นั่งไป นั่งไป
อ่ะ นั่งนี่
นั่งไป นั่งไป อ่ะ นั่งไว้
สีเหลืองกับสีเขียวแหละของแม่มึงน่ะ
นั่งจะมอง
นั่งตีตะหมอบตอบค่ะ อ่ะ ไก่บักโจน เห็นอะไรไก่บักโจนน่ะ
ไก่บักโจน มันปลุกให้ลุกแต่เช้า สิลุกก็ลุกเด้อ
ไก่บักโจนก็คืออันนี้ บูบูก็คืออันนี้ ก็แม่บูบูได้นี่นะ อันนี้แหละตัวจริงมัน <laughs> อันที่เขาเอาไปขายอะแค่ตัวก๊อปอะไร
อ่ะ นั่งตบมือ นั่งตบมือ นั่งตบมือ
ตัวจริงมันอยู่นี่
ตบมือ ตบมือเด้อ อ่ะ ตบมือเด้อ อ่ะ ตบมือ ตบมือ
อ่ะ ตบมือเด้อ ตบมือ อ่ะ ตบมือซากินตาไก่น้อยละกินก้อยนกยูง ตัด ตัดติงตุ่ม ตัดติงตุ่ม ตุ่ม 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 น้อย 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 ตู้แตน ตู้แตนมาแล้ว ตู้แตนมาหาหลานอีกแล้ว ตู้แตนไปฉีดยาแล้ว แม่นบ่ น้อย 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 น้อยเลย
นั่งนะ นั่งนะ
เอ้า น่ะฮะนะ ยืนนะ ยืน อ่ะ ตั้งไข่อ่ะ ตั้งไข่เด้อ ตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิ เอามันก่อนนะ ไปตู้บ่ เฮ้ย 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 เอามันก่อน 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 เฮ้ย ไล่มัน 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 จับก้นมัน จับก้นมัน บัดนี้เป็นไดเจ้า เขาเฮ็ดเส้นเพิ่น คิด สำงัวติดอันนี้ยังนะ งัวติดหัวเขาได้นะ นั่น นั่น แม่จอยกินของเพิ่น เฮ้ย
ของเฮาก็
เออ ปากเฮ็ดเลียแลบแลบอยู่ เพิ่นถูเพิ่นแขวเพิ่นนะเนาะ งับ เรียบร้อย <laughs> วาด หันมาดูวาด <laughs> จำใจกุญแจปะ เฮ้ย
งาม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นจังไดบัดนี้
ตีนกับกระบุกกระวับคือเก่า
เพิ่น เพิ่น
ปากกระดูดกูบ่หยุด
แม่นสิมีผลนำมันติ
เออ กลางคืนน่ะ สมาแบบเฮาบ่ย้านแบบว่าอันอีหยังนะ ดูดที่ละอัน
เฮาบ่ย้านลมเข้าท้องมันติ
เฮาบ่ย้านลมอีหยัง เฮาบ่ให้กินนมก็ได้นะ เออ กิ้งไปกิ้งมาลับ
ฮะ บ๊ายบายนี่จ้อย จ้อย บ๊ายบายเลย ผัดบ่บอกเฮ็ดบ๊ายบายเบิ่งแน่ อ่ะ บ๊ายบายเด้อ ได้ถูดดูดแม่มนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อีหล่า บ๊ายบายได้ลูก บ๊ายบายดู
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก อ่ะ ให้ไฟ ให้ไฟ ให้ไฟ
เออ โอเค โอเค เออ อ่ะ ทูจ้าเด้อ นี่ทูจ้าเฮ็ดได้บ่นี่ ทูจ้า ทูจ้าคือแม่จ้อยดู
ทูให้ได้ลูก สี่ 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 ให้สี่ นี่
<laughs> บ่ได้เบิ่งนะ สิใส่บ่ ลิงใส่กระโปรงบ่
ใช่ ขนาดนั้นแล้วแต่ว่ามันยังต้องนิดหน่อยย่าง
มันต้องย่างพอดี อันจังแจ๊ะจังแจ๊ะเนาะ
ซื้อเสื้อให้เพิ่น
เสื้อโชว์พุงบ่นะ
นี่แหละ เสื้อแบบนี้แหละ
นึกว่าเสื้อโชว์พุงนะ เฮ็ดเกยวิวยังโตใดแต่ละโตรถ
90
พุงโผล่ออกมาอยู่
ห่านเอื้อยอันนั้นเด้ เอื้อยอันตัวซื้อเสื้อมา
จับมือเด้อ หันเอื้อยอัน เอื้อยของเอื้อยแก้วตานะ เออ
เสื้อโชว์ดังให้เพิ่นสองโต
เออ สิ่งเป็นไง เออ ขึ้นชุงว่าที่นั่ง เฮ็ดเนาะ แม่จ้อยต้องเอาแบบว่าอันเขินๆ ทั้งหลังนะ อู้ งามอีหลีนี่ ฮะ คือสาวรำวงแท้นี่
อ่ะ เต้นมัน
อ่ะ ตึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตึง อ่ะ อย่าดึงมัน ตึง ดึง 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 สาละวันถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง สาละวันเดียว โอ้ย อะดี บ่คือแต่อมแว่นี่แหละ นี่ใส่กระโปรงอมแว่นี่
มีความสุขแท้ๆ
ฮะ อ่ะ ทูจ้า วันนี้มีความสุขแหละ ทูจ้า
ทูจ้า มีความสุขแหละ ทูจ้า
โอ้
ของมัก บ่ย่านเลยว่า เออ ย่านนิดหน่อยไปก่อน
เออ ทูจ้า
ทูจ้า
ทูจ้า ไม่แต่นเลย พุ่น พุ่น เงิงก้นขึ้นนั่งงูนะ แต่ซัก นี่ นี่ นั่ง นั่ง ปัด นี่ นั่ง นั่งเก้าอี้นี่ นี่ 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 นั่งเก้าอี้งามนี่ <laughs> เริ่มเดียวแม่ เริ่มเดียวแม่
ขอ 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 ขอก่อน ขอก่อนดี ยังบ่จักขอเลยเนี่ย เอาเลย
ให้ ให้
ให้นี่
<laughs> <laughs>
เล็บเลยนะ
เรียบร้อย เข้าแก็บเลย เข้าบล็อกมาเลย เข้าบล็อกมาเลย อ้าว ขึ้นนั่งบัดนี้ นั่งโดดบัดนี้
เอานั่งบัดนี้
เพิ่น โอ้ย เป็นจังซี่แหละ ข่อยบ่อยากใส่กระโปรงอะ นางวาดว่า
มันอายุอันยะเนาะ
มันเหยียบแล้วอะ <laughs> มึงแน่ ช่างได้ทาขึ้นเก้าอี้หั้นนะ โอ้ย วาดเอ้ย
เจ้าหญิงจันวาดบ่
แม่หญิงจันวาดเด้ นี่บ่แม่นเจ้าหญิง แม่หญิงจันวาด บ่แม่นแม่หญิงหยังนะ หนังนั่นนะ แม่หญิงหยังนะ อีอันนั้นเล่นนะ เบลล่าเล่นนะ เขาติดๆ กันนะ หยังว่าลืมเลย หยังว่า อเจ้า เออ <laughs> อันนี้บ่แม่นอเจ้า แม่หญิงจันวาดตัวนี้ อันนั้นแม่หญิงอเจ้าอันน่ะ เอา แม่หญิงจันวาดจะตกเก้าอี้ แซ่บแท้บ่นี่นะ แซ่บแท้บ่นี่นะ อันนี้นะ อันนี้นะ แซ่บแท้บ่ลูกนี่ ตึง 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 ตัน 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 อ้า ตีมือกันจ้อย อ้าว จ้อย ตีมือกันเลย มันกันจับเลยตีนะ ตัน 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 ตึง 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 เอามา เอามาก่อนนะ เอามาให้ข่อยกิน เอามานะ กินน้ำแน่กว่านี่ กินน้ำแน่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ โดยใจๆ นะ กินได้ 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 ให้อากินได้ อากินน้ำไหม ตีมือเลยจ้ะ <laughs> มากินได้ อะทุจ้า ได้กินแล้ว เอ้ย โอ้ย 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 ช่างได้เต้นเลย ยังไงยังเป็นแต่ช่างอันนี้ บ่ เออ ตบมือ แต่นั่งจะดี นั่งจะดี
แจะ นั่งจะแจะ
อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ คนเก่ง คนเก่ง ทูจ้า ทูจ้าจังได๋ลูก บ่แม่น
ทู
ผู้ใด ผู้ใด แม่จ้อยเฮ็ดอะ เห็นบ่ ทูจ้า เออ กระโปรงนะ มุ้งเลยลูก อย่ายุงกัดเด้
เดี๋ยวแม่สิแก้ให้ดอก บ่ยากดอก
จ๊ะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย จ๊ะเอ๋ เฮ้ย โอ้ อยู่นำแว่นี่หน่อยหนึ่ง บ่ได้กระบุบกระบับแน่
เอ้า จะมายังไงนั่นนะ อยู่ได้อีกหน่อย
จ๊ะเอ๋
จำผาบ่อยากให้ลูกให้ดื้อนะ
เอาแว่ให้ดูดติ อุ้ย ยังคือบัดนี้ดูดแว่นะ หน้ายังเหลือหน่อยหนึ่งบัดนี้
การมาย่านว่าอารมณ์มันยังเข้าท้อง เขายังย่าน
ดูดหลายเนาะ
ยังนะ แบบมันอยู่ตลอดเวลาเด้
ดูดหลาย ดูดหลายย่านปากแหว่บ่ลูก จักเด้
คนเฒ่ามีความสุขบ่ลูก
กินแน่ กินแน่ กินดีกว่า กินแน่ กินแน่ หากินแน่
ให้อมหลายก็บ่ได้ดีเด้
แม่นละ
มันบ่อยากกินฮอดนม บ่กินอันเฮาชงให้นั่นนะ
อันนี้
ให้ดุกถิ่มออกแม่มื้อนั้นก็
มา หา
เชื่องแม่นได้หลายมื้อ
หามาลูกมา หามา หามา แม่จ้อยสิไปเชื่องไว้นะ มึงนี่ ขี้เดียดเด้ เอ้ย จื้นเอ้ย เพิ่นน่ะ ถ้านั่งเก้าอี้แค่นี้นะ หุ่นเนาะ เออ ทุจ้าเด้
ทุ
ทุจ้า
จ้า เออ จ้า แบบนั้นแหละ แต่ว่ามือยังห่างอยู่
ทุจ้า ทุจ้า เหียงเหียงดังไข่อ่ะ เฮ้ย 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 เฮ็ดนะ เฮ็ดคือนั่งวิว <laughs> ทุจ้า ทุจ้า เออ มาถืกหัวหลานข่อยเนาะ
แม่เอาให้มา เอาอันเนี้ยมา
<laughs> อยากให้เลย ตีละกะเช้าแล้วนี่ บ่ได้พออยากได้ตีเองอีก หันไปหมู่เฮ็ดเฉยได้ หมู่บ่ตีให้เพิ่นเด้ <laughs> มันเป็นอะไร ไก่บักโจร บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน วัด ป่าเด้ย
จ้า อ่ะก่อนลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าลุงลุงเดี๋ยว
เนี่ย ทุจ้าก่อน พูด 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 พูด
เฮ้ย <laughs> ทุจ้ากันเดียวมันกลัว ย่านแต่บ่ได้เล่นนะนะ
ทุจ้า พูด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก
อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ตบคือข่อยเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สอนยัง
เด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แบบนี้ลูก บ๊ายบาย
นี่ ไปตีหัวเข้าว่าจ้ะ บ๊ายบาย มันบ่แม่นแล้วนะ
อ่ะ ทุจ้า
หาโหย เอาเฮ็ด เอาเฮ็ด
จำได้เฮ็ดเทื่อนึง